ตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการที่จะปล่อยปลาเพื่ออนุรักษ์นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยแม่น้ำโครกเนี่ยนะครับที่เราจะทำโครงการนี้เป็นแบ่งแยกเป็นสองฝั่งนะครับพื้นที่ทั้งหมดประมาณสองร้อยห้าสิบไร่นะครับแต่พื้นที่เราจะทำโครงการเริ่มต้นจากส่วนนี้นะครับ เราเลาะตามริมน้ำมานะครับ ก็จะมีความยาวตลอดลำน้ำเนี่ย เป็นหลักหลายกิโลนะครับนะครับชีวิตพื้นบ้านแบบ ธรรมชาตินะฮะเลี้ยงโค จุดนี้นะครับ จะเป็นจุดที่ จะต้องทำการ กั้น นะครับ เพื่อที่ว่า จะได้เป็นเขตที่เขาเรียกนะฮะ เพาะพันธุ์ปลาส่วนหนึ่งก่อนเพื่อให้ปลาแข็งแรงตรงจุดนี้ครับ ชาวบ้านที่หมู่บ้านนี้ตำบลนี้เนี่ยก็ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ปักไม้ไผ่นะครับแล้วก็ นะครับ สาน พวกนี้เพื่อเอาลงมาใส่เป็นเขตเหมือนกับกระชังใหญ่ๆนะครับ ตรงส่วนนี้ไปก็จะเป็นเขตนอกพื้นที่อนุรักษ์นะครับ ข้างหลังผมนะครับ เป็นจุดเดียวกับที่ผมลงไปถ่ายให้ดูเมื่อตะกี้นะครับก็จะเห็นว่ามีเสานะครับแล้วก็มีเรือที่มาต่อคู่กันเพื่อจะเอาไปตอกนะครับแล้วก็มีไม้ไผ่นะครับที่สานรอเมื่อเสาตอกเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับที่จะทำเหมือนกระชังที่ผมพูดเมื่อตะกี้นี้ครับ ที่นี่นะฮะฟังดีๆนะครับเสียงนกจะเยอะมากเลย อันนี้กำลังเริ่มสานเลยฮะเสียดายมาช้าไปหน่อยยังไม่มีใคร นี่ครับคือจุดสิ้นสุดของลำน้ำโคกที่เรามาร์กไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อกับแม่น้ำน่านนะครับอยู่ตรง ศูนย์กลางของที่เราจะกั้นไว้นี่คือจุดที่เราเตรียมไว้นะครับ